บรรยากาศที่ท่าเรือบ้านทับละมุ ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา เต็มไปด้วยความคึกคัก หลังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน อำเภอตะกั่วป่า เปิดฤดูกาลท่องเที่ยววันแรกอย่างเป็นทางการ หลังปิดฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลช่วงมรสุมกว่า 5 เดือน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลมาขึ้นเรือเพื่อชมความงามของทะเลอันดามัน ที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำทะเลสีฟ้าใส หาดทรายขาวละเอียด และโขดหินรูปร่างแปลกตา โดยเฉพาะหินเรือใบ สัญลักษณ์ของเกาะแปด จุดชมวิวสุดฮิตของหมู่เกาะสิมิลัน นักดำน้ำยังนิยมชมความงามของแนวปะการังและปลาหลากสีที่หาดเจ้าหญิง หาดเล็ก ลานข้าหลวงเกาะเมี่ยง และเกาะบางู ซึ่งยังคงอุดมสมบูรณ์ ทำให้หมู่เกาะสิมิลันได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในแหล่งดำน้ำที่สวยที่สุดในประเทศไทย และติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่งดงามของโลก นายศิริวัฒน์ สืบสาย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันเปิดเผยว่า ฤดูการท่องเที่ยวปีนี้มีความพร้อมทั้งด้านความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมจำกัดนักท่องเที่ยวไม่เกินวันละ 3,850 คน เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ และคงความสวยงามของหมู่เกาะไว้ให้ยั่งยืน
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99